oneD สนุกฟรีดีทุกวัน
oneD โหลดฟรีได้แล้ววันนี้
ตายเป็นตาย
คุณจะมาตายด้วยเรื่องแค่นี้ไม่ได้
ผมจะกินน้ำ
ไม่ได้เด็ดขาดค่ะ เกิดเป็นลูกผู้ชายแท้ๆเรื่องแค่นี้รู้จักอดทนหน่อยสิคะ
คุณจะทรมานทรกรรมคนไข้อะไรถึงขนาดนี้เชียวเหรอ
สักครู่นะคะแต่ว่าห้ามดื่มเด็ดขาด
เร็วๆเลยค่ะเร็วๆ
อะไรเลย
ใจเย็นๆนะใจเย็นๆเดี๋ยวแผลเจ็บ
อะไรเนี่ยคุณแม่นั่นน่ะสิ
ว้าย
อย่า
ตาเอาน้ำให้พี่หน่อยเร็วไปเอาน้ำให้พี่กินหน่อย
น้ำอะไรคะก็เขาบอกว่างดน้ำงดอาหารจะเอาน้ำอะไร
ไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นมันเขียนไปเป็นมารยาทตาไปเอามา เร็ว
ไปเอาน้ำให้พี่เขาไป
พี่หมอนคะพี่หมอน
อะไร
คนไข้ห้อง801เขาจะดื่มน้ำให้ได้เลยอะค่ะ
จะดื่มน้ำเหรอดื่มเข้าไปเดี๋ยวก็ตายหรอกได้บอกเขาหรือเปล่าว่าให้อมน้ำแข็งก้อนเล็กๆเอาอะ
บอกแล้วค่ะแต่ว่าเขายืนยันที่จะดื่มน้ำให้ได้เลยอะค่ะ
ฮะ เกดพี่ว่าหน้าที่นี้ต้องเป็นของเกดแล้วล่ะ
มาแล้วค่ะมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ค่อยๆนะคะ
ค่อยๆดื่มนะลูก
อะไรเนี่ย
อยากให้คนไข้ตายเหรอคะ พยาบาลที่ออกไปเมื่อสักครู่นี้แจ้งไว้แล้วไม่ใช่เหรอคะว่าคนไข้จะรับประทานอะไรไม่ได้เลยแม้แต่ดื่มน้ำ
อะไรกันเนี่ยดื่มน้ำแม้แต่อึกเดียวเนี่ยจะทำให้ถึงกับตายเชียวเหรอ
ค่ะเคยมีคนตายมาแล้วค่ะ
แต่ผมหิวน้ำจะตายอยู่แล้วเนี่ย
หิวน้ำไม่ตายหรอกค่ะแต่ถ้าคุณดื่มน้ำคุณจะตาย
ไม่ต้องมาขู่ผมจะกินน้ำ
ไม่ได้ขู่ค่ะ มีอยู่2เหตุผลที่หลังจากการผ่าตัดช่องท้องแบบของคุณคนไข้ต้องงดน้ำงดอาหารอย่างน้อย12ชั่วโมงหลังจากที่คุณได้รับยาสลบเข้าไปเมื่อตอน 1:00 นของเมื่อคืนนี้อวัยวะในช่องท้องของคุณเช่นลำไส้ยังไม่ฟื้นตัวดีหากมีน้ำหรือเศษอาหารเข้าไปคุณจะมีอาการท้องอืดแล้วก็ปวดท้องเป็นอย่างมากเหตุผลที่2แผลในท้องของคุณไส้ติ่งแตกหมายความว่ามีอาการอักเสบร่วมด้วยในช่องท้องคุณหมอตัดมันออกไปฆ่าเชื้อโรคแล้วก็ให้ยารักษาอาการอักเสบถ้าหากมีน้ำหรือเศษอาหารเข้าไปใกล้ๆบริเวณแถวนั้นเร็วเกินไปจะเป็นผลร้ายค่ะ
ตายเป็นตาย
คุณจะมาตายด้วยเรื่องแค่นี้ไม่ได้
ผมจะกินน้ำ
ไม่ได้เด็ดขาดค่ะ เกิดเป็นลูกผู้ชายแท้ๆเรื่องแค่นี้รู้จักอดทนหน่อยสิคะ
ไปเอามา
ได้เท่านี้ค่ะ ห้ามให้คนไข้ทานอะไรเด็ดขาดนะคะ
ใจเย็นๆนะ
โอ้ย เนี่ยพยาบาลคนนี้นี่น่ากลัวจริงๆเลยค่ะ
เพิ่งได้รู้ ว่ารักสวยงามแค่ไหน
ถ้าชอบดูละครเรื่องนี้นะครับ ดูออนไลน์ได้ที่แอป oneD หรือ www.oned.net แอปเดียวที่จะรวมละครซีรีส์วาไรตี้จากช่องวัน31 ช่อง GMM25 และผู้ผลิตชั้นนำอีกมากมายไม่ว่าจะเป็น GMMTV หรือ Change ดูฟรีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้ กดตรงนี้เลยครับ